ถ้าคุณกำลังจะซื้อ Tank สามร้อย diesel อย่าเพิ่งโอนเงินจองก่อนดูคลิปนี้ เพราะมีบางอย่างที่ไม่มีใครบอกคุณ ผมใช้งานจริงทุกวัน และจะเล่าให้ฟังให้หมดทุกอย่าง สวัสดีครับ ผมพักนะครับจากช่อง phakdrive ปกติผมใช้งาน Tank สามร้อย diesel ผมทุกวันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมมี baby ผมก็เลยอยู่บ้านนะครับ เลี้ยงลูก ผมไม่รับงานอวยนะครับ แล้วก็ไม่พูดโลกสวย ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทุกอย่างนะครับสำหรับอาการที่คนบ่นจริงก็คือจังหวะกระตุกนะครับ หรือว่าเกียร์กระตุก ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม ลักษณะก็คือจังหวะออกตัวช้าๆนะครับ แล้วก็จังหวะถอดคันเร่ง แล้วก็จังหวะที่เราขับไปแล้วเราเบรกแล้วเราแตะไปต่อ แตะคันเร่งไปต่อ อันนี้ผมเจอจริงทั้งสามอย่างเลยนะครับ ก็คือมันเป็นบุคลิกของรถมันนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ทาง จี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยเรียกให้ไปอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ คืออาการทั้งหมดเนี่ยครับแก้หายเลยครับ ขับลื่นทั้งสามอาการเนี่ยก็คือไม่เจอเลยนะครับ ก็คือผม confirm ได้เลยนะครับสำหรับอาการนี้ในวันนี้นะครับ ครับ แต่ยังไงผมก็ขอพูดตรงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่ว่าแบบรีบกดคันเร่งนะครับ กดกดและถอน กดและถอน กดและถอนอยู่แบบนี้นะครับ ผมว่ายังไงมันก็ต้องมีอาการสะดุ้งนะครับ มีอาการกระตุกนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ มีบางคนรู้สึกว่าไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันกระด้างไป กระด้าง มันแข็ง หรือว่ามันแน่นไป หรือว่าบางคนขับแล้วรู้สึกว่าเออแบบโคลงเคลง แต่สำหรับผมนะครับผมออกตัวก่อนนะครับว่าผมเองใช้ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับสำหรับยางก็คือ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ เป็นของ Toyo เอ ที สาม ซึ่งความรู้สึกผมก็คือดีเลยนะครับ ทั้งช่วงล่างแล้วก็เซ็ตยางเพราะของผมเองเนี่ยออฟเซ็ตออฟเซ็ตเนี่ยมันเหมือนกับว่ายื่นออกมาจากเดิมนิดนึงครับล้อมันก็กว้างกว้าง เก้า นิ้วนะครับ ก็คือกว้างมากกว่าเดิม แล้วก็ยางมันก็ไซส์ใหญ่กว่าเดิม ฐานล้อก็คือกว้างกว่าเดิม ก็ทำให้ขับ ผมก็รู้สึกว่ามันมั่นคงมันนิ่งนะครับในในใน feeling ของตัวเองนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับของคนอื่น แล้วก็ลมยางเนี่ยผมผมชอบแบบตึงนิดนึง ผมเติมอยู่ปกติก็คือประมาณ สามสิบแปด หรือ สามสิบเก้าเนี่ยครับ แล้วก็มันลดลงมาจนประมาณ สามสิบห้า ผมก็ไปเติมใหม่อยู่แบบประมาณนี้นะครับ ซึ่ง feeling ที่ผมชอบก็คือขับแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหนักแน่น หนักแน่นมันมีความมั่นคงนะครับ มันไม่ได้โยกนะครับ เพราะว่า แฟนผมนั่งหลังกับลูกตลอด ตั้งแต่ท้องจนคลอดก็ผมถามตลอดครับว่ามันกระด้าง มันกระเด้ง มันรู้สึก อ่ารู้สึกได้รับความไม่ไม่พึงพอใจไหม เขาก็ตอบเลยครับว่าเออมันมันโอเคดี ถามว่ามันมันจะมันโยกมีบ้างไหมมันก็เป็นเรื่องปกติของมันแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้มาก มันให้ feel แบบ นิ่งๆหนึบๆแน่นๆเหมือนรถหนัก ครับมันให้ feeling แบบนี้ครับคือว่ามันจะนิ่งแบบรถหนักรถใหญ่นะครับก็คือนั่งทางไกลเนี่ยคือสบายเลยครับ คือมันไม่ได้แบบว่าแบบเออเหมือนรถซีดานหรือรถเก๋งเนี่ยที่บางครั้งเนี่ยมันมันมันเหมือนกระเด้งอ่ากระเด้งแต่อันนี้คือการกระเด้งเนี่ยมันน้อยสำหรับผมนะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะให้นุ่มแบบคัมรี่หรือว่าสไตล์รถ D segment อย่างนั้นนะมันก็คนละมันคนละแบบกันนะครับมันคนละแบบกัน feeling มันคนละแบบกัน รวมๆก็คือสำหรับผมเนี่ยช่วงล่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆตั้งใจซื้อไปใช้งานขับแบบว่าเออแบบไม่ได้แต่งได้อะไรนะผมว่า เพียงพอนะครับก็คือโอเคใช้ได้เลยนะครับ แล้วผมว่ารู้สึกว่ามัน ใช้ได้ดีด้วยนะครับ ใช้ได้ดี ถ้าเพื่อนๆที่เป็นสาย modify ก็อาจจะแบบ ออกจากศูนย์ก็คือ ตกแต่งช่วงล่างเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคนละ เขาเรียกอะไรคนละ mindset กันก็คง ความชอบของใครของมันนะครับมันก็คงแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าการขับขี่โดยรวมๆเนี่ยผมว่าช่วงล่างเดิมเนี่ย ผมพึงพอใจเลย มันให้ความให้ความ balance ที่ดีนะครับมันไม่ถึงกับว่าสุดยอดนะครับคำนี้มันมันไม่มีอยู่จริงนะครับต่อให้เราแต่งช่วงล่างด้วยราคาที่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย เราก็มัน up เพิ่มขึ้นเรื่อยครับ ส่วนตัวผมชื่นชอบเลยนะครับช่วงล่างอันนี้แต่ถามว่าในอนาคตผมจะเซ็ตไหมผมตอบเลยว่าแน่นอนครับ <laughs> แล้วถามว่าทำไมเพราะว่าผมว่าคือก็อยากลองนะครับคือเขาทำออกมาขายเนี่ยบางครั้งเราก็อยากรู้นะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเลยครับแต่ว่าถ้าถามว่าการใช้งานเนี่ยผมว่ามันพอแล้ว ยิ่งทางที่ผมวิ่งเวลาไปทางดินไปทางลูกรังเนี่ยคือโอเคเลย มันมันก็เป็นอะไรที่ที่มันผมว่ามันตอบโจทย์มันเลยมันคือเขาทำมาเกี่ยวกับว่าแบบวิ่งออฟโรดอะไรเงี้ยมันนุ่มเลยครับรถเนี่ยคือการโคลงตัวมันน้อยเลยคือนั่งสบายเลยเพราะผมพาครอบครัวไปเที่ยวอยู่บ่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ในเมืองถามว่ามันโอเคไหม ในเมืองเราก็ไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วนะครับรถมันก็ไม่ได้โยกไม่ได้โคลงแล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยนี่คือผมว่าเบามาก ผมขับ tank สามร้อย diesel ของผมเนี่ยแล้วก็พอไปขับรถเก๋งเนี่ย รถเก๋งพวงมาลัยหนักเลยครับ อันนี้คือคือรู้สึกสัมผัสได้เลย แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับ มันก็คือพวงมาลัยเนี่ยคือโอเคเลย ยิ่งขับในเมืองนะครับ สบายมาก ไม่ต้องกังวลเลยครับ ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับ ถามมาบ่อยก็คือเรื่องการบริโภคน้ำมัน ซึ่งผมพูดอย่างนี้นะครับ ของผมเองเนี่ย ใช้ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ แล้วก็เป็นยาง เอ ที ผมขับในเมืองนะครับ ในเมือง กินอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ โลลิตรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมวิ่งต่างอำเภอ หรือว่าวิ่งเส้นบายพาสไปที่รถไม่ติดนะครับ ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นะครับ ของผมเป็น โฟร์ wheel นะครับ น้ำหนักตัวมัน สอง ตันกว่า สอง ตันสอง โดยประมาณนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ใช้ยางเดิมเนี่ย ที่ผมเจอมาในในกลุ่มนะครับ ก็คือประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นะครับ กิโลลิตรนะครับ ในเมืองก็อยู่ประมาณนี้ครับ ในเมืองก็ประมาณ สิบ สิบ กิโล สิบ สิบ ถึง สิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณนี้ ถามว่ามันกินเยอะไหม ถ้าเกิดว่า ในรถ น้ำหนักใกล้ๆกัน หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในใน segment เดียวกัน ผมว่า ปกตินะครับ ไม่ได้กินเยอะ ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับผมแล้ว ผมแทบจะ ใช้ตลอดเลยครับ ใช้ขับทุกวัน ถ้าเกิดว่าผมเลือกตอนเช้ามา ผมก็จะหยิบอันนี้ ติดกระเป๋าผมไว้เลย ก็คือ พอเราขับแล้วมันให้ feeling ให้ความรู้สึกที่ดีครับ ตรงนั้นถามว่ามันมันแตกต่างกันเยอะไหม สำหรับบางคนก็อาจจะเยอะ แต่สำหรับบางคนก็มันก็เลือกที่ความชอบนะครับ พอเราขับแล้วมันก็ชอบเอออันนี้ นะครับ แล้วถ้าถามผมว่ามันเหมาะกับใคร หรือว่าไม่เหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่ชอบ รถที่ขับแล้วเท่ๆนะครับ มันมีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็รถสายลุย ขับได้นุ่มนวลเลยครับ ใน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 ทางลุยนะครับ แล้วก็รถที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขับดีมากๆนะครับ และถามว่ามันไม่เหมาะกับใคร ก็คือมันไม่เหมาะกับคนที่อาจจะชอบอ่าสายแบบ นุ่มแบบคัมรี่ หรือว่าไม่ชอบดีเซลนะครับ หรือว่าไม่ชอบลักษณะอาการเกียร์แบบนี้นะครับ บุคลิกของเกียร์แบบนี้นะครับ ผมอาจจะชอบสายที่ว่าแบบกดมากดมากดถอนกดถอนกดถอนอะไรเงี้ย ก็คือต้องคิดดีๆก่อนซื้อนะครับ ครับผมพูดให้ชัดเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถ ที่มีเสน่ห์ ต้องการรถที่ขับแล้วชอบขับแล้วได้ feeling ที่ดีนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นรถที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ เพื่อนๆต้องลองถามใจตัวเองดูนะครับว่า ชอบสไตล์แบบไหน มันใช่ไหมจริงๆนะครับ อย่าฟังแต่รีวิวอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆต้องคิด ว่าตัวเพื่อนนะครับ มันเหมาะหรือว่ามันใช่ไหมนะครับ ผม ยังไง สอบถามหรือว่าทักทายมาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับ Tank สามร้อย diesel กดคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะผมตอบทุกคำถามนะครับ เพราะผมใช้มันจริงทุกวันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบช่องนี้นะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับยังไงผมฝากกดคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ หรือว่าส่งสติ๊กเกอร์มาก็ได้นะครับในคอมเมนต์ ผมพักนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ